เป็นข่าวคราวอีกครั้งสำหรับชาวมาเลเซียที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวไทย เมื่อชาวมาเลเซียรายหนึ่งได้มีการออกมาเปิดเผยกับสื่อมาเลเซียอย่าง World of Buzz ถึงการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้ว ได้มีการระบุว่าถูกชายสองคนสะกดรอยตาม โดยสื่อของมาเลเซียได้มีการรายงานข่าวไว้เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยได้มีการระบุข้อความว่า เมื่อเร็วๆนี้นักข่าวสาวชาวมาเลเซียรายหนึ่ง ได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์ที่เธอได้ระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอระหว่างที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยเธอคนนี้ได้มีการโพสต์ Facebook ของเธอไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยได้มีการบอกว่าพี่ชายของเธอได้สังเกตเห็นว่ามีคนสะกดรอยตาม โดยเธอได้มีการเล่าเรื่องราวนี้ไว้ว่า ในขณะที่เรากำลังเดินเล่นกันอยู่ที่บริเวณชายหาด พี่ชายของฉันก็ได้สังเกตเห็นและบอกฉันถึงรถสีขาวคันหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเรา หลังจากนั้นเราเดินทางออกจากชายหาดไปยังซุปเปอร์มาร์เก็ต รถสีขาวลึกลับคันนั้นก็ยังคงติดตามพวกเราอยู่ และหลังจากที่เราออกจากซุปเปอร์มาร์เก็ต พี่ชายของฉันก็พยายามสังเกตว่ารถสีขาวคันดังกล่าวนั้นยังตามพวกเราอยู่หรือไม่ สาวมาเลเซียคนดังกล่าวยังได้มีการระบุข้อความเพิ่มเติมด้วยว่า สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือโทรศัพท์ของฉันแบตเตอรี่หมด และเราก็ไม่สามารถติดต่อใครได้เลย หลังจากนั้นครอบครัวของเราก็ขับรถกลับไปที่โฮมสเตย์และจอดรถไว้บนถนนโดยไม่มีทางเลือกมากนัก พวกเรายังคงกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสมาชิกในครอบครัวที่พักอยู่ในโฮมสเตย์ว่าพวกเขาจะถูกลักพาตัวหรือไม่ ต่อมาฉันก็ได้ติดต่อลุงและพี่เขยของฉันที่พักอยู่ในโฮมสเตย์เพื่อเดินทางไปดูรถสีขาวคันนั้น พวกเขาได้เผชิญหน้ากับชายสองคนในรถ ชายสองคนในรถนั้นปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้ติดตามครอบครัวของฉัน โดยพวกเขาได้บอกว่าพวกเขาแค่มาตามหาเพื่อนเท่านั้น ระหว่างนั้นฉันได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของโฮมสเตย์ แต่เจ้าหน้าที่ของโฮมสเตย์กลับไม่พอใจและบอกให้ลูกน้องของเขาอย่าเข้าไปยุ่ง ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูด แถมพวกเขายังส่งเสียงดัง และรวมถึงมีการถ่ายรูปรถและใบหน้าของพวกเราไว้ด้วย ฉันได้รับคำสั่งจากพนักงานว่าอย่าแจ้งความกับตำรวจ ถ้าหากพวกฉันไม่มีหลักฐานอย่างเพียงพอ ซึ่งมันอาจจะทำให้มีปัญหามากขึ้นก็ได้ ซึ่งฉันก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะพิสูจน์ว่าพวกเราถูกติดตามมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า แล้วหลังจากที่ครอบครัวของเราได้พูดคุยกัน พวกเราตัดสินใจคืนรถเช่าและออกจากพื้นที่เพื่อเดินทางต่อ แล้วก็โชคดีที่ทุกคนเดินทางมาถึงมาเลเซียอย่างปลอดภัย โดยทางสื่อของมาเลเซียรายดังกล่าวได้มีการสรุปเรื่องราวนี้ไว้ว่า สำหรับบรรดาผู้ที่กำลังจะไปเที่ยวพักผ่อน ควรระวังในจุดหมายปลายทางของพวกคุณ และถ้าหากทำได้ให้รีบไปสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันที หากคุณรู้สึกถึงอันตรายใดๆ ซึ่งจากประเด็นที่มีการรายงานข่าวจากสื่อมาเลเซียรายนี้นะครับ สอดคล้องอย่างน่าประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่มีชาวมาเลเซียรายหนึ่ง ที่ได้มีการระบุว่ากำลังจะถูกลักพาตัวในขณะนั่งแท็กซี่เพื่อไปยังสนามบินดอนเมืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และรวมถึงข่าวคราวของยูทูบเบอร์ต่างชาติหลายราย ที่ได้มีการโปรโมทการท่องเที่ยวของมาเลเซีย แต่กลับมีการซ่อนเร้นการโจมตีในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเอาไว้ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ได้มีการรายงานทั้งหมดนะครับ ก็ได้มีชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้เอาไว้ โดยชาวมาเลเซียรายหนึ่งได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันไว้ว่า นี่คือนิทานก่อนนอนที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา ในขณะที่ท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า หลังจากที่ผมได้อ่านข่าวชาวมาเลเซียเกือบถูกลักพาตัวตอนนั่งแท็กซี่ไปสนามบินดอนเมือง ผมคิดว่าตอนนี้มันมีแผนร้ายบางอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยมีผู้บงการบางคน ผมอยากแนะนำว่าอย่าเพิ่งเดินทางไปที่เมืองไทยณขณะนี้ ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ เขาแสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่า แบนการท่องเที่ยวในประเทศไทยไว้ชั่วคราว ในขณะที่ชาวมาเลเซียอีกท่านหนึ่ง ท่านนี้ได้เข้ามาตั้งข้อสังเกตในกรณีไว้ว่า นี่มันดูเกินจริงไปหน่อย และนอกเหนือจากเรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วนะครับ ยังมีประเด็นดราม่าจากเพื่อนบ้านทางใต้ของไทยอย่างสิงคโปร์ สืบเนื่องมาจากผู้เข้าประกวด Miss Universe สิงคโปร์ สองพันยี่สิบสาม ปรียังกาแอนนันเชีย ได้มีการเขียนข้อความแนะนำตัวในการเข้าประกวดของเธอไว้ใน อินสตาแกรม ว่า ประเทศไทยเป็นฮอตสปอตในการค้ามนุษย์ และถ้าหากฉันได้เป็น Miss Universe เสียงของฉันก็จะดังมากขึ้น และฉันก็จะทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนั้นลดลงได้ ซึ่งหลังจากการเขียนแนะนำตัวใน อินสตาแกรม ของคุณปริยังกา ทางสื่อชื่อดังของสิงคโปร์อย่าง Straits Times ก็ได้มีการพาดหัวข่าวทันทีว่า Miss Universe สิงคโปร์คนใหม่ประกาศสู้กับการค้ามนุษย์ในประเทศไทย ซึ่งเราคนไทยก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องและรวมถึงมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไร และทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับอภิมหาโปรเจกต์อย่างโครงการแลนบริดจ์ที่ข่าวล่าสุดได้มีการระบุว่าโครงการจะถูกยกเลิกหรือไม่อย่างไร